พี่ธัญญาคะน้องได้ยินมาว่ามันมีโปรเจกต์หนึ่งได้การันตีรายรับ 8% นานถึง 14 ปี มันมีแบบนี้ด้วยเหรอคะพี่
มีสิ
อุ๊ย
อยากรู้ไหมว่าที่ไหน
ที่ไหนคะพี่คะ
ของพี่มีนะคะ เป็น House and Land ที่ Melbourne เราซื้อบ้านหรือปลูกบ้านให้คนพิการอยู่นะคะ
อืม อ่า
แล้วเราได้ค่าเช่าการันตี 8%ต่อปี นานถึง 14 ปีสนไหม
การันตีเลยใช่ไหมพี่
การันตีค่ะ แล้วบ้านไม่ได้แพงนะ
8%
บ้านไม่ได้แพงด้วยนะคะ
ราคาเท่าไหร่คะพี่คะ
ราคาใช่ไหมคะ เริ่มต้นที่ 580,000จนถึง 630,000นะคะ
580,000เองค่ะคุณคะ
แล้ว 8% นี้ได้ rental return นะคะ 48,000 ต่อปี เราอยากได้
เดี๋ยวนะ
ค่าเช่าไหม
เดี๋ยวนะ 48,000 พอๆกับเงินเดือนดิฉันเลยนะคะคุณค่ะ
48,000 ต่อปี
ยังไงกันเนี่ย
<laughs> โอเค
โปรเจกต์นี้น่าสนใจมากค่ะพี่ธัญญาว่าไปเลยค่ะ
โอเคนะคะ เดี๋ยวพี่อธิบายสั้นๆ ง่ายๆ ก็คือ อันนี้เป็นบ้านของ NDIS ก็คือ National Disability Insurance Scheme อันนี้เราซื้อนะคะ ซื้อก็คือซื้อที่ปลูกบ้านนะคะ แล้วให้คนพิการอยู่นะคะ แต่เราได้ค่าเช่า อันนี้จะไม่เสียค่า maintenance fee นะคะ แล้วก็ maintenance fee เราได้ค่าเช่า net ๆเลยค่ะ
โอ้โห
48,000 ต่อปีนะคะ บวกลบคูณหารแล้วตกแล้ว 923 เหรียญต่ออาทิตย์ เราคิดนะคะว่า 923 เหรียญต่ออาทิตย์เนี่ยนะ เราได้ค่าเช่าเน็ตๆนะคะแล้วเราลงทุนเท่าไหร่
อืม
ลงทุนแค่ 20%ของ บ้าน 20%ของบ้านก็คือบ้านราคา 600,000 ลงทุน 120,000เราจะมีค่ากรสแตมบวกด้วยใช่ไหมคะ ก็กลายเป็น 130,000 ลงทุน 130,000ได้ค่าเช่า 923 เหรียญต่ออาทิตย์ สนไหม
เดี๋ยวค่ะพี่แล้วมันไม่มีค่าใช้จ่ายอะไรเลยเหรอคะพี่
ไม่มีเลยค่ะ
พวก management พวก agent fee อะไรไม่มีเหรอคะพี่โครงการนี้สนับสนุนด้วย
อันนี้ ไม่มี ไม่มี ไม่มีเลยค่ะ รัฐบาลคือตอนนี้รัฐบาลเขามีbudget
รัฐบาล
ออกมา boost นะคะ 13.2 นะคะ billion เพื่อช่วยเหลือคนพิการให้มีบ้านอยู่
อืม
เพราะฉะนั้นบ้านนี้จะสร้างพิเศษ โดยเฉพาะให้คนพิการอยู่ทางนั้น แล้วอันนี้จะแบบเขาจะดูแลให้หมดนะ developer เขาจะดูแลอะไรให้หมด
อืม
เพียงแต่ว่าเราซื้อแล้วเราปล่อยให้เช่า เรามีสัญญาเช่าเลยนะคะ 7 ปีคูณ7ปี อันนี้ถ้าสนใจติดต่อพี่ได้
อ่ะติดต่อ
อันนี้ต้องต่อคิวนะ ต่อคิวนะ ไม่ใช่ว่าอยากได้ปุ๊บ
อยากได้
อยากได้ปุ๊บได้ปั๊บ คือต้องจองคิว เพราะว่าอันนี้มันมีไม่กี่หลัง เอาบอกตรงๆว่ามีไม่กี่หลัง
พี่แต่มันได้วีละ900คนก็ต้องตบตีแย่งกันมา
ตบตีแย่งกันเลยค่ะ เพราะต้องต่อคิว เพราะไม่ใช่มีมาบ่อยๆนะคะอันนี้นะคะเป็นบ้านพร้อมที่ดิน
อืม
อันนี้อยู่ใกล้โรงพยาบาลอยู่ใกล้ที่ทำงานสถานีรถไฟทุกอย่าง เพื่อสะดวกสบายต่อคนที่สนใจ inbox เข้ามาถามพี่นะคะ ว่าอยากได้โครงการนี้ติดต่อพิง
และ พิงอยู่นี่ค่ะพี่คะ
พิง ติดต่อพิงหรือพี่ธัญญาก็ได้นะคะ เพราะอันเนี้ยหายากจริงๆนะกำไรที่ลงทุนและคุณได้
อืม
positive cash flow คุณอยากได้เงินนะคะ เพราะว่าเงินที่คุณมีอยู่130,000ไปเข้าแบงก์คุณเกตได้ 1%
1%อย่าไปเสียเวลาค่ะคุณขามาเอานี้ 8% การันตี 8% 14 ปี
เพราะฉะนั้นคุณมาที่นี่ ได้ 8% 8%
เดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ